ต้องมาหาเด้อ
กินอะไรดีอ่ะ
อืมตีน้อยไหมหรือว่าจะไปไอคอนขอนแก่น
อืม เป็นก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยแล้วกัน
อ๋อฉันเบื่อ
เฮ้ยแกแก
มาก
นี่ไอจี คนคนว่ะ จริงไหม
จริงเหรอ จริงเหรอ
เฮ้ยทำไมเราอยู่ในที่มันมาดู
โอ้
โอ้ย
ย
ปลอมมาก
จริงแบบไม่เหมือนเลยจริงๆอุ้ยพูดดังเกินไปหรือเปล่า
อย่างนี้เราต้องขยายปะ
เอาเลยเพื่อน โลกต้องได้รับรู้ความจริงเป็นเช่นไร เอาชัดๆเลยนะ เอาชัดๆเลย นี่ มุมได้มากแม่
จริงค่ะ
โพสต์เลยค่ะ คอยดูนะใครที่ติดตามกันอยู่จะได้เห็นความจริงว่าเบื้องหลังเนี่ยเป็นยังไง
จริง
โอ้โห
คนแบบเนี้ย
before after แบบ oh my gosh โพสต์เลยเพื่อน
เรียบร้อยค่ะ สโล
แบบนี้มันจะผิดกฎหมายไหมนะ
กลัวอะไร
นะไม่กลัวหรอกความจริงก็คือความจริง
ใช่อย่าปลอมเลย
อุ๊ยโพสต์แบบนี้ได้ยังไงเนี่ย นี่พวกเธอทำไมเอารูปฉันมาโพสต์บนสาธารณะแบบนี้ รู้ รู้ไหมว่ามันผิดพรบคอมมาตราสามร้อยยี่สิบแปดอะ จำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาทเลยนะ จะลบคลิปดีๆไหม
แล้วถ้าไม่ลบล่ะ
ฉันจะฟ้องดำเนินคดี
ยังแกยังจะฟ้องเราล่ะ เดี๋ยวลบให้ก็ได้
เออลบก็ลบ
ลบเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืมลบละ